บทที่19เทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนี้ทุกขาพายปัตตาจะนี้พายาโสกัปปัตตาจะนี้โสกาโหตูสัพเพปินานิโนเอตาวตาจะอามเหหิสัพพตังปุญญาสัมปะทงังสัพเพเทว,ว,วานุโมทันตุสัมภาสัมปติสิทธิยาทานังททันตูสัทธายะศีลังลักขันตูสัพพทาภาวนา ทีตาโหนตุคาฉันตูเทวตาคตาบทที่ 20, สัพเพพุทธาพระปับตาปัจเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโสสัพเพพุทธาพระลับตาปัจเจกนันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพะโส สัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตาปฏิกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะลักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาพระปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตเชนะลักขังพันธามิสภพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะตเชนะลักขังพันธามิสภพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะลักขังบรรธามิสภพพโสสัพเพพุทธาภระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชนะลักขังพันธามิสภพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะธิษฐนอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพะรัตนาตยด้วยการสัตยาบทสวดมน์พระสูตรพระปณิสและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัทยายดสวดและพามาเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญว้คหกสิตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สาสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปรลิษจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทินสาธุสาธุครับ